สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนะครับ วันนี้พาเด็กๆมา ดูสัตว์น้ำกัน เรามาถึงวันนี้ก็ฝนตกเลย เด็กๆกำลังไปซื้อตั๋วอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า วันนี้คนไม่เยอะ เราเจอหนึ่งคนแล้วครับ มาทำอะไรคะ ลูกอยู่ไหนคะ ผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 30 บาทนะครับ อันนี้คือทางเข้า เข้ามาชมกันเลย เด็กๆหายไปไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย นี่จะเข้ามาดูเขาให้อาหารปลานะครับ
อ๋อนี่
เขากำลังให้อาหารปลาอยู่เลย
อ้าวมาเลี้ยวเหรอ ปลายักษ์ปลายักษ์ปลาฉลามปลาฉลาม
มีปลาอะไรบ้างลูก
น้องเกาะไว้
โอ้
นี่เป็นแนวหนังเข้มมันกับเต้นลาย
น้ำเข้มน้ำเข้มไหม
มันเป็นปลาฉลามคนนี้
โอ้ เขาให้อาหารเสร็จแล้วเหรอ
นั่นน่ะมันเสร็จแล้วนะ
อ๋อ
ปลาตัวใหญ่ ปลาฉลามปลาฉลาม ตัวใหญ่
แล้วเรากำลังเข้าสู่โลกของสัตว์น้ำ มีปลาเยอะแยะมากมาย น้องอลิสน้องอลินเห็นปลาอะไรบ้างคะ
ปลานี้จ้ะ
อ๋อ
ปลาลองส่องดูค่ะ
ได้ค่ะ
ให้ปลาส่องบ้าง
ป๊าป๊าส่องที่ไหนส่องตรงไหนคะ
ปลาส่องนี้กระจกกระจกกระจก
ตรงนี้เหรอ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย สวยอ่ะ
ตาป๊าป๊าตาป๊าป๊าเอาตาไปส่งบ้าง
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ พี่สมิธดูอะไรครับ เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว พี่สมิธ
มันขยายอะมัน
พี่สมิธ
ป๊าลองส่องอันนี้ดูค่ะลองส่องอันนี้ดูป๊าป๊าส่องอันนู้นแล้วใช่
ได้ค่ะ อันนี้ส่องอันนี้นะส่องนี้ที่อันนี้
ไหมนี้
อันนี้ลองส่องที่เห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้าง อันนี้เห็นปลากี่ตัว
โอ้โห
น้องอลินเห็นปลากี่ตัวคะลูก เหรอ
ปลาก็มีนะ
อืม เด็กๆกำลังดูปะการังอยู่นะครับ โดยมีคุณครูน้าเล็กกำลังสอนอยู่
ตายแล้วลูกตายแล้ว ทุกคน มัน
ไหน อันนี้เหรอ อันนี้ก็เขียนว่า ปลาขี้ตังเป็ดน้ำเงิน อยู่ตรงไหนหาเจอไหม
ปลาน้ำเงินนี่ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้อะไรเหรอ เนี่ยที่มันเป็น
ปลาผีเสื้อนี่มันมีชื่อบอกเห็นไหม
ปลา ไม่ดูอ่ะ นี่อันนี้ปลาอะไรหรอ
ปลาพยาบาล
ปลาพยาบาลไม่เหมือนกันไม่มีอันนี้ปลามันตัวเล็กปลา
ที่นี่นะครับอลิสมา3 ครั้งแล้วนะครับ น้องอลินเคยมายังไม่เคยมานะที่นี่นะครับ วันนี้ก็จะมีคนมาเที่ยวชมไม่เยอะ อลิส วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอเคค่ะ ป้าถือให้
ให้หนูถ่ายบ้าง
ไม่ได้ป้าถือให้
อยากถ่ายอยู่อ่ะ ป้าอยากถ่ายรูปอ่ะ
นี่ไงแบบป้าถ่ายอยู่นี่ไงเห็นไหม
ให้หนูถ่าย
ปลาตัวนี้เหมือนปะการังเลยนะครับ หายากมากเลยอ่ะเขาปลอมตัวเหมือนปะการังเลย เป็นตัวอะไรคะ มีเต่านะคะ เต่าตัวใหญ่ไหม เหรอ โอ้โห อืม จ๋า ปวดฉี่เหรอคะ อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ที่
ว่ากอ
ห้ากอ
มาดูอะไรกันครับ
มาดูสัตว์
อ๋อ
นี่คนเขาให้อาหาร
ใช่ใช่
มันดูนี่เร็ว
ไหนไปดูอะไรไปดูไป สนุกสนานกันหมดเลย สนุกไหมคะสายลุง สนุกไหมคะ ก้มหน้าก้มตากันใหญ่เลย ตอนนี้กำลังดูหมึกกระดองกันอยู่ ว่าไงลูก
จะแนะนำ
เดี๋ยวป้าพาไปดูเต่าตัวใหญ่ด้วยเอาไหม ทางนู้นนะมีเต่าตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะ ชวนน้องเนี่ยเดี๋ยวมีอุโมงค์ที่มีปลาฉลามด้วยนะ เราจะเดินลอดใต้อุโมงค์ไปด้วยละไปดูไหม เขาเรียกปลาไหล เขาเขียนว่าสัตว์ทะเลอันตราย จ้ะ อะไรนะ ดูปลาฉลามเดี๋ยวรอน้องก่อน
ปลาฉลาม นี่ก็จะคือปลารีโน่ ปลาดีแดะ ปลาดีแดะปลาดีแดะ
จ้า
ปลาดีแดะ ก็นี่คน
นี่เธอร้อนเหรอคะ <laughs> ร้อนเหรอลูก
ไม่ได้
น้องลินอยู่กับปลาเหรอลูก
มาจอจ้า มาจอค่ะ มาจอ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 ไปอุโมงค์ปลาฉลาม โอ้ น่า เลย เราจะไปอุโมงค์ปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปดูกัน อืม
อะไรอ่ะ
โอ้มาดูอะไรกันเร็วนี่ตัวอะไรคะ
เขาบอกว่าให้
ตัวอะไรรู้ไหม สติงเกรย์ปลากระเบน อะไรเห็นไหม นี่มาแล้วมาแล้วเห็นไหม
อุ้ย
เนี่ย
สิ่งที่เราตามหา
เห็นไหมลูก
สิ่งที่เราตามหา
นั่นแหละคืออุโมงค์ปลาฉลาม
เราไปดูตรงนั้นก่อน
ได้ได้ได้อลิสนับสิลูกมีกี่ตัว นับสิมีกี่ตัว
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เขาบอกว่าห้ามจับมือ
เอาเต้นด้วยเด้งเด้งเด้ง
ฟ้าตรงนี้ก็มีนะแต่ทำไมตรงนี้ไม่ขยับอ่ะ
ขยับสิ มันนอนอยู่ไงมันหลับอยู่ค่ะ มันหลับอยู่ไงลูก
มันชื่อว่า เอ้ยไหนได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันทางขึ้นอยู่ นี่ มีทางขึ้นอยู่
พี่สมิธขึ้นมาเต้นดิ
เจ๊เจ๊เจ๊ทางนี้เจ๊เองแล้ว ลงดีกว่า ลงกัน
สไลเดอร์เหรอ นี่คือบ่อปลากระเบนนะครับ มีปลากระเบนเยอะมากหลายตัวมาก
กลับบ้านไปเราจะได้ดูคลิปล่าสุด
ใช่
นาเล็กดูนี่นะ อลิสปิดไฟ นาเล็ก
นี่น้องปลากระเบนเห็นปลากระเบน
นาเล็กดูนะ
อุ้มระวังเจ็บนะลูก
ไม่ติด อลิสอะไร วัน
Two three
ปัง
ไม่เอาไม่ขึ้นไปเล่น ไม่เล่นเล่นแบบพี่ไม่
ต้อง ทีนี้เราจะมาดูอุโมงค์ปลาฉลามกัน
เอาไปสิ
และนี่คืออุโมงค์ปลาฉลาม โอ้
ปลาฉลาม
โห
ปลาฉลามป้า
ใช่ใช่ปลาฉลาม
หนูเห็นปลากระเบนด้วยอ่ะ
ค่ะ
ที่มันอ้าปากใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวโมนดาว สุดยอด
พี่ไม่เห็นปลาอะไรบ้างลูก
เห็นปลา ฉลาม สุดยอดไปเลยอ่ะ ใกล้จะถึงทางออกแล้ว
ไปรอน้องไปรอน้องก่อนไปรอน้องก่อนเร็วไปพาน้องมาเร็ว
ว้าว
ไปพาน้องมาเร็ว
ป้าก็จะถึงทางออกแล้วว่าไปเลย
เหรอ
ไปดูแผลเลย
หรอสวยไหมอะคะ
จะถึงแล้วเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้ว
พอละมันหมองนะพี่ดาวปกติมันไม่หมองขนาดนี้
ว้าวแล้วก็มาถึงทางออกแล้วนะครับ หุยอลิสเห็นเต่าไหม เทอร์เทอร์ เต่า
แล้วก็จะมีปลูมีปลู แล้วก็มีหอยสัง
เต่ามีกี่ตัวลูก
หนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด
อ่ะ
สอง
เอาป๊าป๊าดูอยู่
จี แปดค่ะ แปดค่ะป้าหมามีจะพาไปกินไอติมไหน
ได้ค่ะเดี๋ยวรอนาเล็กก่อนนะคะ
ข้างนอกมีเต่าอะลูก
ไปกัน
นี่ไงเต่า
ไม่ใช่
เฮ้ยน้องนี่มันตัวจริงเนี่ยนะ
ไม่ใช่ตัวปลอม
ได้นะ ตัวจริงลูกเขาสตาร์ฟไว้ ตัวจริงไม่เนี่ยปลาฉลามเขาสตาร์ฟไว้สตาร์ฟคือทำให้มัน ไม่เหี่ยวทำให้มันไม่เน่าทำให้ร่างมันอืด อะไรตัวอะไรลูก อะไรคะ อะไรคะอะไรคะ
มามีเต่าจริงๆด้วยมีปลาดาวด้วยมาเร็ว รู้จักไหม starfish เห็นไหมเนี่ย
มันใช้อะไรก่อน มีหอย
ใช่ ตัวใหญ่มาก
ไปดูเต่า
เต่าเดี๋ยวขึ้นไปเลย ตรงนี้คือบ่อเต่านะครับ เป็นบ่อเต่าทะเล
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย
ใช่นี่คือเต่าทะเล โอ้โห
ที่อาชาวเลี้ยงมันเป็นเต่ากระต้า
ใช่ที่ชาวเลี้ยงมันคือเต่าชูคาต้าครับ
ต่อ
มีเต่ากี่ตัวคะ
มีสองตัวชื่อ
ชูสองตัวไหนชี้ดูหน่อย
มีสอง
อ๋อตัวใหญ่ไหม
แล้วก็สาม
ไหนสามที่ไหน
ชื่อ อุ้ยป้าตัวอะไรอ่ะ
อเล็กคิดว่าตัวอะไรคะ
ไม่รู้
กุ้งมังกร
มันกรทำไมใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่ ป๊าถ่ายรูปให้ดูหน่อยเอ๊ะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้ก็ใหญ่
นี่ไงกุ้งมังกรนี่ไงเห็นไหม
ตัวนี้ก็ใหญ่
เห็นไหมกุ้งมังกรเห็นไหม กุ้งมังกร กินได้ด้วยนะ
ไม่ได้
กินได้สิ
มันต้องมาทอดก่อนนี่ป้า
หา
มันต้องเอาไปต้ม
ใช่ใช่ต้องไปต้มก่อน
ไปดู ไอ้ตรงนั้น
ไปสิไปพาไป พาไปเลยนำไปเลย มีตัวอะไรบ้างครับ
ตอนที่ลูกไปอ่ะ
อุ้ยปลาดาวเต็มไปหมดเลย โอ้
น้องว่ามันก็มีอายุขัยของมันนะมันก็ตายมั่งอะไรมั่งเขาก็พามาใหม่เรื่อย
เขาก็ต้องเพาะพันธุ์มันด้วยนะ
ๆเหมือนกุ้งมังกร
ทำอะไรลูก
อ๋อมันเป็นนี่ทดสอบความรู้
โอ้
ทำไมอะ นี่อ่ะประเมินผลการเรียนรู้เหมือนโรงเรียนเลยว่ะ น้องมาเล่นกับแม่มา
นี่
ทำอะไร
เฮ้ยอย่าตอบผิดนะตอบผิดนี่อายเลยนะ แต่ลุงเล่นอะไรคะ ตอนนี้ก็คือทางออกนะครับ นี่เป็นร้านขายของฝาก แล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านกัน ซ้ำ
บ๊ายบาย